ก็เป็นโจงยเคีงอันเข้าขนาดถ้าโคกไก่ทั้งว่าเขาเขาเทศการตลาดเช็ดจ่งเมียนหมันเมียนอยูในตินอะหันกันกับชอบดิเลี้ยงในไว้ใบหันอะไรนะเจออะไรานหันเพราะว่าอันเข้าเขาเฮ็ดมาแต่หน้าฉีเลาผ่อนอะไรหรือทับอะไรเฮ็ดอะไรช่างเจ้าไหนเพราะว่ามันหันไปในเข้าเขาเตีองเช็ดจ่าเจอเจอหันป่านบพรว่อันเข้าดูดด้านในมันเป็นปุ้นพอนนางเลี้ยงในอย่าให้มันได้หันค่ะเพราะว่ามันเปลี่ยนอันดีกับวันดังเมื่อนานเข้าดูดด้านเจ้าไหน อันนี้เลยทางเลยรวยด้านเนี่ยเพว่ามันหานุมเตียนมันการอันเขาเขาเตืองเก่าเช็ดจ่าในชุดเตียวตีเรามาเปิ้นเพราะว่าเขาเขาเลยรวยด้านเขาเขาเลาอมกินลูกม่เปิ้เอากาเก่ากาเปียกเดียนบนเป่อยชุ่มนำหอมเทกมันมาในเขาเขาเตืองเช็จคุณพ่คสางจะปนําตีจีนจะปรีที่อยู่ทีละหันขา

เออหันเอหนันไปแล้วปเอาออกมาก่อนนไหนเอาแม่แม่จกมัพอมาตัดยืดจะในหานใ้กำในกันตกมานออกมาใ้นดีๆเนาะแต่ว่าดูเขาปิ่นกันในกันนั่นคือไเออแต่ว่าออกออกมาออกมาแม่นเนนี่ว่ากันในเป็นปักตูเพราะว่าอ๋อในในพักตูพักตูเมืองเขาในหนกอ๋อไม่ไม่ไม่สองอันแน่น หานอคนหานะเป็นเจหายวานแน่เจ้ากีเจ้าตาเก็บรักเสียงไหววานีน่ตาดยาปรดังถือาหากรรมฮานในวันนี้นะในของจริงนะครับของเจเนาะประคำว่าเผาก็ได้หล่ะมาหาลายกันในเหรอวะหงพุ่ผมเยาก็ด้เป็นนักจีนเผาก็ในจอมจอมไจอมมาหายหวหายมากเลยนะน่ันขึ้นอ่ะ ยาปั่นรถแล้วพอวันน้เปลยนอันเจะเหนจะอันดงเอาตาสีุ่มอ่ะน่น่จะจัดยือจัดยาหาเพราะวว่าจอรมหันนี่าะ้นไหนมันจะมั่นพยะมันออกมาแล้วเขามาตีปลานูติปานมัก้งนอกตอเข้าวนมากมันทมันจะคุมมันอยู่ใจผี่จากตีงน้อย่ากลวงเาเินไห้